สวัสดีวันหยุดจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับเมนูวันหยุด ขนมจีนน้ำยาตีนไก่นะจ๊ะ ยั่วๆ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ <laughs> กินทันทีขี้ทันควันหวายบ่ล่ะพี่น้อง น้องไส้อยากก็เลยจัดให้ตามคำขอตัวเนาะ เพราะว่าเขาอยากกินน้ำเส้นนี่ เขาให้ค่าจ้างมาขวดหนึ่ง เออ ว้ายมีแฮงเด้ มาต่อเลยจ้า ผัดพริกแกง เออ เป็นตาแซ่บบ่นี่ โอ้ย ข้อยอยากให้โทรศัพท์มีกลิ่นเลยพี่น้องเอ้ย นี่เอ้ย เครื่องข้อยแน่นๆ จุกๆ จ้า วันหยุดก็บ่มีหยังสิไปขายเสื้อผ้ากะ โอ้ย ฝนก็ตกคุมื้อดีนะมื้อนี้บ่ไปพี่น้องเอ้ย ขวดสองก็มา <laughs> นี่ตัวบ่ไปฝนตกพี่น้อง ไปกันเด้อ ส่ำนี้ล่ะ